กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Brightsky BSK ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินการมาที่ part สองแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับ Eyes The horror game นะคะ ในบทที่สองนะคะโรงพยาบาลผีร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะคะ ที่เรามา นั่งน่ากลัวอยู่ในห้องแห่งนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนได้สังเกตว่าเฮ้ยทำไมชุดเหมือนเดิมบรรยากาศห้องเหมือนเดิมไม่ต้องสงสัยค่ะเราอัดคลิปต่อจากกันค่ะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มา คุณผีคะไม่อยากทราบว่าจะปล่อยให้ฉันขึ้นชั้นบนได้หรือยังคะ ตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ เราเป็นกำลังใจให้ ไปถึงเป็นกำลังใจให้ตัว ตัวเองนะคะ แบบว่าเฮ้ยสู้ๆฟ้าใสฟ้าใสทำได้แน่นอนคือฟ้าใสเก่ง เก่ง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 โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไปแล้วนะคะ เฮ้เฮ้ยเฮ้ยถุงเงินถุงเงินถุงเงิน ตาค่ะตา ถุงเงินนี่ค่ะ เก็บสิคะดอมิเดียเกี่ยวกับรูปภาพ วิ่งไปทางไหน อุ้ยเฮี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 ยขอโทษ ขอโทษ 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 ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ ให้ผมไม่ได้ตั้งใจ หายใจเข้า พูด หายใจออกโถหายใจเข้าพูด หายใจออกโถ มันตลกจริงๆเลย โอเคค่ะ เช็คก่อนนะคะว่าเขาอยู่ไหน เหมือนเขาโดนทะลุกำแพงได้อะ ขออ่านก่อนนะคะ รู้สึกว่าตะกี้เหมือนจะมีอะไรเด้งขึ้นมาหลายอย่างมาก เจ้าควรจะขอบคุณไอเด็กเหลือขอ ขอบคุณเหรอ มันเป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่ไม่ได้เจอเธอ ไม่ว่าคุณตัวละครกับคุณผีนะคะ จะเป็นอะไรกันหรือจะทะเลาะอะไรกันมานะ ได้โปรดค่ะ อย่าดึงบุคคลที่สามเข้าไปเกี่ยวเลยค่ะ คนที่เล่นอยู่ตอนนี้ ตายแล้วนะคะ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว โอเคค่ะ แต่กี้ดูมันจะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ไง ดอมิลี เขียนเกี่ยวกับรูปภาพ หน้าต่อไปในบันทึก พ่อบอกว่ามีวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างโอเคอีกครั้ง ฉันดีใจที่เขาบอกให้ฉันซ่อนรูปภาพให้ดี ซ่อนอะไรไว้อะ น่าสงสัย มันเจ็บปวดเพียงแค่เดินผ่านทางเดินนี้ ไม่ ฉันไม่ควรมาที่นี่ เจ็บปวดไปทั่วร่างกาย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไม มันพยายามจะหยุดฉัน น่าสงสัยขึ้นคูณสองค่ะ แล้วว่ามันต้องซ่อนอะไรไว้แน่เลยทุกคน โอเค แล้วก็ เอ็ม เอลมีนะคะ เขียนไว้ว่าพ่อของเธอเดินทางออกไป หน้าแรกเขียนไว้ว่าพ่อกำลังจะจากไป คงจะเป็นชายคนในภาพนั้นแน่ๆ คุณไมล์ ทุกคนจำชื่อตอนได้ไหม เราจำไม่ได้นะว่ามันเกี่ยวอะไรกับโรงพยาบาล แต่มันก็มีชื่อคนนี้อยู่เหมือนกัน ไมล์ ไอ้ผีนี่เปล่า โอเค สถานที่นี้ส่งเสียงเรียกฉัน สถานที่นี้เรียกฉันเป็นเพราะคำสาปหรือเปล่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อ๋อ ก็คือตั้งแต่ตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้เจอว่ามีสมุดในถุงนะคะ ลงนามไว้ว่าเอลี เอมิลี่นั่นเอง ซึ่ง ก็ถูกเขียนไว้นะคะ แล้วเราก็อ่านอ่านอ่านต่อๆมานั่นเองนะคะ อ๋อ โรงพยาบาลดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้าง เอกสารที่ฉันพบในคฤหาสน์ไม่ได้บอกอะไรมาก สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเดียวกันเลย ฉันว่า มาถูกทางแล้วแหละ รู้สึกอึดอัดมาก แทบจะไม่รู้สึกถึงเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นเลย ก็เหมือนกับ ตัวละครเราน่าจะเป็นแบบ คนที่ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า เมื่อไหร่คุณผีเขาจะไปผ่านมาห้านาทีแล้ว คุณผีเขาก็ยังไม่ให้เราออกจากห้องนี้คือปาชัดสาเลย ทดสอบก่อนไหม เราว่าทุกคนได้ยินเหอะ เสียงเครื่องบิน ขออภัยในเสียงเครื่องบินด้วยนะคะ เราไม่สามารถควบคุมมันได้ค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เหนือคานความเหนือเหนือความคาดหมายนะคะ สงสัยเขาจะชอบชั้นนี้ มาบ่อยเหลือเกิน บันไดอยู่ไหนนะคะ เจอรูปภาพอีกแล้ว เกลียดที่สุดเลยรูปภาพเนี่ย ว้าว เข้ามาห้องใหม่ค่ะ เจอลูกตาเขียวบวกเขียวกลายเป็นถุงเหรอ ทำจริง เจอถุงอีกหนึ่งอันแล้วค่ะ อีกสองอัน ฉันว่ามันเป็นภาพเดียวกันกับที่ฉันเจอ แน่เหรอพี่ สิบห้าถุงแล้วทุกคน อย่าไปบอกเขาค่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราจะหนีได้แล้ว อีกเพียงแค่ห้าถุงเท่านั้น ขวดแดงคือทำให้ตามัวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ผิดนะคะ อาจจะเป็นทำให้ตามัวหรือ นี่ไง แล้วคือเขามีขวดแดงสองขวดล่อหน้าล่อตาเลยนะ เอ้ย ลอง ลองกินดูสิ มัน มันจี มันจีนะ ตอนนี้คือจักรแลปีกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผมก็แบบเป็นริมริมนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนแบบมาจับผมเราว่า พอเราจะออกคุณก็กลับมา พอเราอยู่ในนี้คุณกลับไม่อยู่ เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ จำไว้ก่อนนะคะ มีสองห้อง ภาพเอ็กซเรย์ ภาพเอ็กซเรย์สภาพ เอ้ย ภาพพวกนี้ดูเหมือนกันหมดเลย สาบานได้ว่ามันเหมือนกับอันที่ฉันมี ที่อาบน้ำน่าจะใช้สำหรับคนไข้ แต่มันสกปรกไปหมด ไม่มีใครมาที่นี่เป็นปีแล้ว อุปกรณ์ผ่าตัด อ่ะ อันนี้เราอ่านไปแล้วนะคะ มันน่าสงสัยตั้งนานแล้วแหละ <sighs> ตอนนี้สั่นหนักเลยนะคะ สั่นแบบรุนแรง กล่องเสียงเก่าๆคุ้นๆ ไม่ต้องเปิดค่ะ ไม่ต้องเปิดค่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้นะว่าเราซ่อนอยู่ในนี้ กล่องเสียงเก่าๆดูคุ้นๆ ฉันว่าฉันเคยเจอมันที่ไหนมาก่อนแล้วนะ แล้วเพลงนี้ทำให้ฉันขนลุกไปหมด ที่ด้าที่บ้านอันแรกไงทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่เคยดูนะคะ กดที่ตัว ไอ ไว้นะ เราจะแปะคลิปไว้นะคะ คือในบทแรกนะ บทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นกระสือใช่ไหมทุกคน แล้วมันจะมีห้องนึงที่แบบเสียงเพลงบรรเลงไพเราะนะคะแบบเหมือนแบบจะให้เราเนี่ยรู้สึกอินไปกับบรรยากาศในบ้านของเขานะคะ เขาเลยแบบใจดีนะคะ ทิ้งกล่องเสียงไว้ให้ แสดงว่าตอนนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ กับตัวละครที่เล่นไปในบทที่หนึ่งเป็นตัวเดียวกัน ห้องน้ำเหรอ กลิ่นอะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ในห้องน้ำ กลิ่นศพมั้ง เออ ถ้าขวดแดงกับขวดแดงมันจะกลายเป็นลูกตา นี่เราเพิ่งรู้แล้วมาเพิ่งมาบอกอะไรตอนนี้ คือเราอุตส่าห์หลีกเลี่ยงขวดแดงมาตลอดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราคิดว่า มันจะทำให้เราตามัวไง กลิ่นอะไรเนี่ย เหมือนกลิ่นของความตาย กลิ่นจากไหนเนี่ย ทำไมมันไม่มีใครดูแลเลย เห็นตั้งแต่สภาพห้องใต้ดินก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า มันน่ากลัว เมื่อไหร่คุณหมีเขาจะไปเนี่ย โอเคค่ะ <laughs> คุณหมีเขาจะไปแล้วนะ เราจะกินยาตาผ้ามัวเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะ หายาตาผ้ามัวอีกอันนึงนะคะ แล้วถ้าเรากินได้เนี่ย ได้กินเนี่ย เรานะคะก็จะสองอันนั่นเอง ก็คือมีสองอัน อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางลง โอเคค่ะ งั้นก่อนหน้านั้นนะคะ เราขอลอง กำลังจะเช็คว่าเขาอยู่ไหนนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแบบ ไม่ต้องเสียดายหรอกนะ ฉันมาหาเธอแล้วน่ะ เขาอยู่ห้องใต้ดิน yes เพราะฉะนั้นนะคะ ตอน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ขึ้นข้างบนค่ะ yes ฟ้าใสขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน อย่างแรกค่ะทุกคน สิ่งที่ โอ้ ไอ้หนู ไอ้หนู สิ่งแรกที่สำคัญค่ะ หนีเข้าห้องค่ะ โห แล้วห้องมีโคตรเยอะ มีทั้งลูกตา มีทั้งเหรียญ โอ้ my god นี่มันห้องแห่งสมบัติ สิบเจ็ดอันแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ยาวิ่งนะคะ กับยาแดง ถ้ายาวิ่ง โอ้ย มันยาเวียนหัว อ่า อู้ จะกลายเป็นยาหมอกค่ะ แล้วยาแดงกินกับยาแดง กลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้เรามีสิบแปดถุงเงินแล้วทุกคนอีกเพียงแค่สองถุงเท่านั้นนะคะเราก็จะสามารถหนีออกจากสถานที่ที่ อันตรายแห่งนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ข้างนอกนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยค่ะ เราต้องรอให้เขาลงไปชั้นแบบชั้นล่างสุดไม่ก็ชั้นสองอะ ซึ่งเราต้องการลูกตาเยอะมากใช่ไหมคะเพื่อที่จะเช็ค เขาจะลุกไปไหนอีกแล้ว แกปล่อยให้เธอตาย ฉัน ฉัน ฉันช่วยเจ้าไว้ คืนนั้นจำไว้ซะ แกปล่อยให้เธอตาย ถามก่อนค่ะเธอนี่ใครคะ กระสือเหรอ กระสือ และก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเธอคือใครแต่ที่สำคัญค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะจับสังเกตได้แล้วนะคะว่าเวลาที่คุณผีเนี่ยเวลาที่เราเช็คตาใช่ไหมคุณผีเขาอะ จะทะลุภาพ คุณผีเขาจะไม่ขึ้นเขาขึ้นบันไดได้เขาลงบันไดได้แต่เขาจะทะลุภาพ เออเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าภาพเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งสื่อกลางนะคะที่ทำให้คุณผีเนี่ย เดินทางผ่าน ทะลุชั้นต่อชั้นได้ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เพิ่งใช้ลูกตาไป คือคือตอนนี้ปล่อยมือได้จากโทรศัพท์เลยนะคือ <laughs> รอให้คุณผีเข้าไปนะคะ ไปหรือยังคะคุณผี เจอหนึ่งถุงค่ะ เจอห้องค่ะ เจอขวดแดงกับขวดเขียวนะคะ เก็บถุงครบแล้ว เก็บถุงครบแล้วทุกคน ยาเขียวช่วยให้วิ่งใช่ไหม ฉันได้มันมามากพอแล้วฉันควรหนีจากที่นี่ไม่จะหยิบยาเขียว โอ้ย คราวนี้ฉันจะช่วยเจ้าอีกครั้ง ไม่เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับฉันสักที คราวนี้ฉันจะช่วยเจ้าอีกครั้ง ช่วยอะไรคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เรียกว่าช่วยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องการค่ะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนในในถุงก็ครบแล้วอะ ขอร้องเลย ตาครั้งสุดท้าย ทะลุอีกแล้ว เขาทะลุภาพอีกแล้วค่ะ เลยทำให้เราไม่รู้นะคะ ได้ตาได้ตา สวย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  โอ้ แล้วก็มีถุงเงินอีกเยอะเลย ตาอีกตา ตา ขอตาเลยค่ะ ขอตา ดูเหมือนห้องข้างบนนี้นะคะ เออ เพิ่งสังเกตว่าตานี้ไม่มีแมป จากตาที่แล้วเราจะเห็นแมปใช่ไหมทุกคนว่าแบบชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมีอะไรบ้าง แต่คราวนี้เราไม่มีแมปเลย เคารพพ่อของเจ้าซะ ใคร พ่อฉันตายไปแล้ว แกเป็นแค่เสียงสะท้อน อย่าบอกนะว่านี่พ่อ นี่พ่อเราเหรอ ขอโทษนะ จะออกได้แล้ว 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 ขอร้อง ขอร้อง ทุกคนเห็นใช่ไหมตะกี้สัญลักษณ์วิ่งมันมาแล้วแบบว่าวิ่งสิวิ่งสิเราก็แบบขอร้องอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคือ โอเคค่ะ เป็นเขาจริงๆ ฉันแน่ใจเขากลับมาได้อย่างไร ฉันแน่ใจว่าเขาตามอยู่ข้างหลังฉัน แต่เขาอยู่ที่นั่น วิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออก เหมือนที่เขาเคยทำ ไม่เอาอีกแล้ว ฉันต้องรู้เพิ่มให้ได้ เขาวนเวียนอยู่กับที่นี่ หรือเขาวนเวียนอยู่กับฉัน แต่ขอร้องอย่าเข้ามาในฝันคืนนี้เลย <laughs> นะคะ และก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ผ่านชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลมาได้ที่เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมุมซ้ายข้างล่างนะคะ เหมือนกับว่าเราจะหาของไม่เจออีกสองอย่างเลยนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจะตามกลับไปหาหรือเปล่า เราขอคิดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอุตส่าห์ผ่านมาได้ทั้งทีนะคะ เราก็คงไม่อยากกลับเข้าไป <laughs> อีกครั้ง และพอเราเลื่อนมาทางขวาแล้วก็เจออะไรที่เหมือนดูจะน่าสนุกอีกแล้วนะคะ สุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียน ทำการบ้านให้เสร็จนะ ทุกคนอ่านทันไหม เนี่ย ต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนทำการบ้านมาให้เสร็จนะ ไม่งั้นคงต้องได้รับบทเรียนอย่างโหดๆ โอเคค่ะทุกคน งั้นวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปนะคะ ชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาล บทที่สอง หรือ Eyes The horror game นะคะ เป็นที่เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ ร่วมกลัวไปกับเรานะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ดูกันว่าเราจะเล่นด่านนี้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้เล่น <laughs> โอเคค่ะ งั้นก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย.